สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน และวันนี้นะครับผมจะมาสอนเกี่ยวกับการที่พวกคุณนะครับเล่น Minecraft ใน Windows 7 ไม่ได้ก็ซวยกันทุกคนแล้วครับ ก็เรื่องนี้มีปัญหาเยอะมากครับ แล้วผมไปดูในเน็ตมาคนไทยนี่ ผมดูตามคนไทยยังไม่เคย ทำอะไรได้เลย ผมต้องไปดูคนอังกฤษตลอดนะครับ แล้ววันนี้นะครับผมจะมาเผยแพร่เทคนิคของคนอังกฤษ ที่เขาทำได้กัน และผมก็ทำได้ นะครับ อย่างแรกเราต้องไป ดาวน์โหลดโปรแกรมที่มีชื่อว่า Slim Driver เนี่ยเดี๋ยวผมส่ง ลิงก์ไว้ที่ description นะครับ ก็เรากดเนี่ยสแกนดาวน์โหลดสแกน and update driver using manual update อะไรก็ว่าไปตัวสีส้มๆนะครับ หรือว่าเป็นกล่องเนี้ยอย่าไปเอา driver update นะครับ เอา Slim Driver นะครับกดดาวน์โหลดเข้าไป เราเป็นในเน็ตกากครับ นี่ครับ พอเราไปโหลดมันมาได้ครับ โหลดที่อะไรไม่ นี่ครับ เราก็ กดดาวน์โหลด now ครับ กดดาวน์โหลด now ดาวน์โหลดปั๊บปั๊บปั๊บชับชับชับ thank you แล้วหรือมันก็ขึ้นเป็นอะไรข้างล่างข้างล่างเนี่ย ของ CNET แล้วว่าคงจะรู้กันดีนะ มันก็ขึ้นมาแล้ว ไม่ต้อง นี่ครับ เราก็ พอโหลดมาเสร็จปุ๊บ มันจะเป็นหน้าตาเลยไม่รู้แล้วให้เราลงอีกทีใส่ที่ไหนก็ไม่รู้ ออกมา ในหน้าตาอย่างนี้ครับ Slim Driver กุดสลามอะไรเงี้ยสลิมเนี่ย ขนม อร่อยอร่อยขนมไทยนะอันนั้นมันสลิมนะเฮียสลิมครับ Slim Driver กดที่พอได้หน้าจออย่างนี้นะครับ มันก็จะบอก computer name Windows อะไรก็ว่าไป แรมเท่าไหร่ก็ว่าไป แล้วก็ processor อะไรก็ว่าไปเวอร์ชันอะไร เรากด Start Scan ครับ ดูครับว่าการ์ดจอเราห่วยหรือเปล่า หรือว่าอะไรเราห่วย มันจะมีบอกการ์ดจอ sound card อะไรอีกอะ ก็ลืมไปหมดแล้ว นี่ผมก็สแกน ปุ๊บ นี่ของผมมัน Sound Video and Game Controller มันไม่ดีครับ ก็ให้ไปอัปเดตแต่ผมขี้เกียจครับ ก็ผมอัพแต่ไอ้ที่มันขึ้นอะไร graphic card อะไรนะ ทุกคนก็ลองไปอัปเดตดูครับ อัพให้ครบเลยนะทุกคนเร็วๆนะครับ ผมเน็ตกากกดดาวน์โหลดอัปเดตครับ กด yes ขอไอสักทีหนึ่งครับ กด yes ครับพี่น้อง แล้วเราก็รอ Existing Restore Point กูงงเหมือนกันนะ ช่างหัวแม่งทำไงอะเฮ้ย ไม่ออกอะ ไม่ออก ช่างไง ปิดละ ต้องปิดมันละขั้นเด็ดขาดละ กด no ดีกว่าครับ แต่เมื่อกี้กด no อย่าตามผม กด yes ก็ได้แต่ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร คุณอัปเดตปุ๊บ บางคนเล่นได้ เฮ้ย โอ้เล่นได้แล้ว ขอบคุณพระเจ้าช่วย คุณนี่มัน ฮีโร่ในใจผมจริงๆ อะไรอย่างนั้น ไม่ต้องพูดถึงขนาดนั้นก็ได้ครับ เพราะมันยังไม่จบ บางคนอาจจะเล่นได้ครับ อย่างเพื่อนผมเล่นได้ แต่ว่าผม ไม่ได้ทำอยู่แค่นั้น ผมอัปเดตปุ๊บ เอ้า ก็ไม่เห็นมันจะช่วยอะไรเลย จริงๆมันช่วยครับ แต่ว่า เราไม่รู้ว่ามันช่วยอยู่ครับ จริงๆมันช่วยครับ มันช่วยแหละ มันเป็นเหมือนส่วนหนึ่งที่มันช่วยเหมือนเป็น สิ่งใหญ่ๆที่เอามาประกอบกันนะฮะ มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เอามาช่วย กับของเรานะครับ เราก็จะมีอยู่2ส่วนด้วยกัน สำหรับของผมนะ จะมีไอ้ส่วนอัปเดตกับส่วนอีกส่วนหนึ่ง ก็คือ NVIDIA Display Control Panel ทุกคนลองคลิกขวาครับ มี NVIDIA Control Panel หรือไม่ ถ้าไม่มีครับ เล่นไม่ได้ชัวร์ คุณต้องไปโหลดมาครับเนี่ยครับ เราก็ NVIDIA Control Panel 0.14.12.5741 นะครับ 94.3 MB เนี่ยฟรีเลยครับ freeware ก็กดดาวน์โหลดไปครับ ฟื้บแล้วมันก็รันเองเดี๋ยวเด้งขึ้นมาข้างล่างนั่นไง ออกปิดไปครับ เดี๋ยวผมส่งลิงก์ไว้ที่ description เหมือนเดิมนะครับ พอโหลดมาเสร็จเราก็ลงรันอะไรก็ว่าไปเหมือนไอ้สลิมเนี่ยนั่นแหละ ลงเสร็จปุ๊บก็โอเคเล่นได้ ลองมาคลิกขวามี NVIDIA Control Panel ถ้าทุกคนอยากเล่นให้ลื่นก็คลิกเข้าไปครับ รอนานหน่อยคอมผมกากครับ แรมแค่4กิกเอง พื้นๆเงี้ย แรมพื้นๆ แต่การ์ดจอนี่ห่วยแตกมากเลย สุดยอด ไอ้พวกที่บอก bad video ก็เกิดจากสาเหตุนี้เรามาแก้ bad video ด้วยสาเหตุนี้กัน ถึงกับ bad video เนี่ยไป adjustment setting with preview เนี่ย นะครับ ลอม กากเกิน ไม่เป็นไรครับ ผมรู้ว่าท่านผู้ชมรอได้อยู่แล้ว เพื่อความอยากเล่น Minecraft แต่ วิธีนี้ผมคิดว่ามันน่าจะได้ประมาณ สัก 70% นะครับ เพราะว่า เนี่ยครับเรามาถึงแม่ง Let's Play 3D โอ้โหภาพมึงจัดหนักจัดเต็ม ยอมฮะ ใช้ของผมเน็ตเฮ้ยเน็ตกากมาเลย กากเหมือนกัน พร้อมครับมัน กันลงอะกด use my preference แล้วมันมาถึงมันจะ quality นะเราก็ปรับเป็น performance นะครับอันนี้ preference อันนี้ performance performance กูแปลว่าเหี้ยอะไร apply แปลว่า ปรับเปลี่ยน เรียกว่าอะไร โอ้ยช่างหัวแม่งเปลี่ยนการปรับปรุงอะไรอย่างเงี้ย apply จากนั้นเราก็เล่น Minecraft ครับ ขอบอกกูไม่มีรหัส อยากสมัครของก๊อปชิบหายเลยเอาตรงๆเลยแล้วกัน นะครับผมไม่มีเราก็เอ้ยเล่น Minecraft ได้ ผมเจ้าช้อมยอดมากเลย เป็นไม่ได้ไงเลยซาร่าผมก็เล่น 1.5.2 นะครับ ก็ เข้ามา แลกชัวเชื่อตรูเชื่อตรู เนี่ยครับ เราก็เล่นไปแล้วก็โดดตึกตายมัน เย่สวัสดีพี่น้องชาวไทย ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ถ้าได้ก็ ดีใจถ้าไม่ได้ก็ทำใจ สวัสดีครับ